อ่ะแท็กจ๋ามาร่วมงาน POP MART วันนี้ที่สยามเซ็นเตอร์เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกหน่อยลูก
เรียกว่าเหมือนเป็นความฝันของผมเลยครับ เพราะตัวเองเนี่ยชอบเล่น Pop Mart อยู่แล้วชอบสะสมอยู่แล้ว
เออ
พอรู้ว่าได้มาร่วมงานก็คือดีใจมากๆ แล้วก็พร้อมสุดๆเลยครับผม
เออ เออมีตัวไหนที่เราแบบสะสมหรือชื่นชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
มีครับนี่เลย
อ่า
Cry Baby
เอา
อันนี้ผมสะสมรู้ไหมทำไม เพราะผมเนี่ยเป็นคนชอบอะไรเศร้าๆ
อืม
เหมือนกับเพลง ATLAS ตลกร้ายที่กำลังจะปล่อยทุ่มหนึ่งวันนี้นะครับ
เอออย่างวันนี้เราได้เดินทัวร์ดูในร้านแล้วเป็นไงบ้างจะยงจะหยิบจับอะไรไปยังไงบ้างไหมเอ่ยครับกับ
คือเรียกว่าสาขาเนี้ยเนี่ยใหญ่มากๆ คือผมได้เดินระหว่างรอเนี่ยเรามองดูเดินดูก็คือเห็นคอลเลกชันหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่ผมอยากสะสมครับผมก็เรียกว่าเดี๋ยววันว่างๆจะเดินมาซื้อเผื่อได้เจอ ALIZ ก็ทักทายกันด้วยนะครับ
มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่สยามเซ็นเตอร์วันนี้ที่เปิดแล้วเนาะ
โอ้ยคือคือเรียกว่า Pop Mart เขายิ่งใหญ่ตลอดอยู่แล้ว คือไม่ว่าเราเขาจะเปิด pop-up สาขาไหนหรือว่าร้านไหนเนี่ยก็คือรู้สึกว่า Pop Mart เขาใส่สุดให้กับคนไทยตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้ก็คือเป็น milestone อีกอันหนึ่งให้กับ Pop Mart แล้วก็ดีใจมากๆด้วยครับผม
อย่างเราชอบ Crybaby มันช่วยฮิวใจหรือเวลาเรามองน้องแล้วมันรู้สึกไงบ้างเอ่ย
แต่ที่จริงต่างคนต่างมีเป้าหมาย
มัน happy ยังไงบ้างลูก
<laughs> คือแค่มีแขวนกระเป๋าผมก็ยิ้มแล้วครับเหมือนแบบได้เลี้ยงลูกได้เลี้ยงลูกครับผมใช่ประมาณนั้นครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเออให้ฝากหน่อยเนาะมาที่สยามเซ็นเตอร์วันนี้เปิด POP MART ครับสาขาใหม่ครับ
อะไรนะครับผม
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Pop Mart ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับก็คนไทยสามารถมาซื้อมาช็อปมาสะสมได้เหมือนที่แทดทำนะครับผมก็อุดหนุน Pop Mart กันเยอะๆด้วยนะครับ
อ่ะผลงานของเราตอนนี้หน่อยครับมีอะไรอยู่บ้างเอ่ยอัปเดตหน่อยครับ
ครับผมวันนี้เลยนะครับหนึ่งทุ่มตรง ATLAS กำลังจะปล่อยเพลงใหม่ชื่อว่าตลกร้าย Bad Comedy นะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะมาไลฟ์กันก่อนก็ติดตามช่องทาง ATLAS ได้เลยแล้วเดี๋ยวพวกเราจะมาอ่ารอไปด้วยกันแล้วก็ดู เอ็ม วี ไปพร้อมๆกันนะครับ
อ่า
ก่อนปล่อยเพลงเรามีจะ spoil อะไรให้แบบทุกคนรอติดตามไหม
spoil หน่อยสิ
คือเรียกว่า teaser เนี่ย spoil ไปเยอะมากๆแล้วไม่รู้จะ spoil อะไรอีกแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับผมคิดว่า ALIZ ทุกคนน่าจะชอบก็อยากให้ลองดูกันแบบเต็มๆแล้วก็รอดูเซอร์ไพรส์อีกมากมายนะครับ
แนวเพลงมันแตกต่างจากเพลงเก่าๆอะไรยังไงบ้าง
เพลงเดิมๆยังไงบ้าง
คือเรียกว่า ATLAS เนี่ยแนวเพลงก็คือเปลี่ยนตลอดอยู่แล้วอันนี้ก็คือเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะเรียกว่าติดหูติดหูเนาะก็หวังว่าจะเป็น mega hit อีกอันหนึ่งนะครับผมฝากด้วยนะครับทุกคน
แต่ก็เห็นฮิตทุกเพลงนะจะมีท่อนที่แบบว่าร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้ว
อุ๊ย
เอออันนี้จะมีไหม
อุ๊ยพี่ก็
แล้วท่อนของเพลงนี้เราจะเป็นแบบ
พี่
ท่อนฮุก
ยังไงดีเออ
คือไม่อยากคาดหวังแต่ก็หวังครับ
เออ
<laughs> ก็หวังว่าขอให้เพลงนี้ดังเปรี้ยงๆไปเลยนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
เออมันสร้างความกดดันเรายังไงไหมพอแบบว่าเพลงที่ผ่านมาของแล้วมันดังดังมาต่อเนื่ ติดหูทุกท่อนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเรียกว่าไม่ได้คาดหวังครับผมรู้สึกว่าพวกเรา ATLAS ก็ ทำเต็มที่ทุกผลงานอยู่แล้วเลยรู้สึกว่าถึงมันจะออกผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงหรือว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรครับผมพวกเราเต็มที่แล้วเรา happy แล้วแค่ขอให้ ALIZ มีความสุขก็พอครับผม
นะคะ
ใช่
ค่ะแล้วปลายปีเนี่ยค่ะคอนอะไรของ ATLAS จะมีขึ้นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก่อนจะไปคอน ATLAS ก็ฝากคอน เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ก่อนนะครับ Multiverse Concert นะครับตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมตัวอย่างหนักก็หวังว่าทุกคนจะชอบเรียกว่าโชว์พิเศษ collab อะไรก็ตามนะครับก็ใกล้แล้วครับสองสิงหานี้นะครับ
อ่ะแต่ว่าในส่วนตัวของเอ่อพวกเอ่อวงเนอะก็มีงานเยอะกันอยู่แล้วแต่ส่วนตัวแทเองนี่ก็คืองานฉ่ำเหมือนกันนะช่วงนี้เรา
โอ้ย
เออยังไงซิเป็นหนุ่มฮอตอีกหนึ่งคน
โอ้ยก็ไม่เชิงหนุ่มฮอตครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวแทน ATLAS ตัวแทน ATLAS ครับผมได้มาเจอกับ ALIZ เผื่อจะได้หายเหงาขึ้นเนาะอยากให้ ALIZ ได้ตามงานทุกๆวันนะครับผมก็เรียกว่าฝากผมด้วยแล้วก็ฝากพี่ๆ ATLAS ด้วยนะครับ
นะคะอ่ะเมื่อกี้พูดถึงคอนค่ายเนอะคอนเสิร์ตค่ายคือทุกคนคาดหวังแล้วด้วยความที่แบบว่ามีแต่ทั้งภูวิด้วยเออการ
ครับ
collab ของเราในคอนครั้งนี้จะมีอะไรพิเศษกว่าที่ผ่านมา
คือถ้าเกิดผมพูดมันก็ไม่พิเศษสิพี่
สักนิดนึงพิเศษนิดนึงเออน้ำจิ้มน้ำ
spoil นิดนึง
โอเคโอเคเรียกว่าเรียกว่าเป็น
จิ้ม
เป็น stage ที่ไม่มีใครเคยเห็นจริงๆครับผมเรียกว่าเป็นใหม่จริงๆไม่ใช่ว่าอ่าอุ้ยมันจะ spoil ยังไงอ่ะเรียกว่าไปดูเองดีกว่าครับยังซื้อตั๋วได้อยู่นะครับผมโอเคนะครับ
แสดงว่ามันต้องว้าวมันอะไรมาถึงเราถึงจะแบบว่าเออ spoil นิดนึงก็
อุ้ย
spoil ไม่ได้นะ
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ มันต้องว้าวอยู่แล้วนี่แหละพูดแล้วก็เดี๋ยวคนดูคาดหวังแล้ว ก็ก็แค่ไปดูแบบ joy ๆนะครับทุกคนก็ไป enjoy โชว์ไปพร้อมๆกันนะครับผมอยากให้เป็นความทรงจำดีๆมากกว่านะครับ
จริงๆแล้วอ่ะ ATLAS คือเป็นขาทำแบบคอนเทนต์กันอยู่แล้วเนอะแต่ละคนคอนเทนต์ฉ่ำเราจะได้เห็นอะไรบน stage บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
ละครคุณธรรมทั้งหลายที่แบบว่าปล่อยมาเรื่อยๆเราจะได้เห็นยังไง
อันนี้อันนี้ต้องรอติดตามดูนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ถนัดเรื่องละครคุณธรรมอันนี้อาจจะต้องไปถามพี่นายพี่ภูมิถ้าเกิดถามผมมันจะ มันจะแบบ spoil เกินไป
เราแอบเห็นเขาซ้อมบ้างหรือเปล่า
โอ้ยไม่เห็นเลยครับคือ collab โชว์แต่ละคนก็คือแยกกันหมดไม่มีใครเห็นของใคร
แต่ว่ามี stage เดียว
ไม่รู้ครับ
อุ้ยดูมีพิรุธ
ไม่รู้ครับ
คุณมีพิรุธนะ
ไม่รู้ครับ
แต่เมื่อกี้แต่
จริงเหรอ
ครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้บอกว่าแยกกันแยกกัน
อย่าเพิ่ง ดูมีพิรุธ
นะ
จับได้แล้ว
อ่ะจับไว้จับไปได้อันนี้อันนี้เป็นการ
อ่า
acting ให้มีพิรุธ จะได้ดึงความสนใจไปครับผม
acting ขนาดนี้ต้องมีคอนเทนต์แล้วนะของแทเองเนี่ย
เออ
เอา
ถ้า acting มาขนาดเนี้ย
คอนเทนต์ของผมขอลง TikTok ทุกๆวันก็ก็มีความสุขแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะมีความพิเศษยังไงบ้าง
ได้ครับ
ความพิเศษไงบ้างลูก
อ่ะเราชวนอีกหน่อยนะเพราะว่าบัตรยังมีอยู่
ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมใครยังไม่มีใครยังไม่มีบัตรก็ฝากไปซื้อกันด้วยนะครับผม เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Multiverse Concert นะครับบอกเลยว่าสนุก enjoy ไปพร้อมๆกันนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตถ่ายรูปนะลูก
Welcome to Star Society.